สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่อีนะคะ เราก็มาวันเกิดของคุณแม่ค่ะ เราจะมาดูกันบ้างนะคะว่ามีใครมาบ้าง
มาวันเกิดของกิ้งก่า
อะไรนะ กิ้งก่า กิ้งกว่า
อะค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันเกิดคุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆ Happy Birthday Super Mom นะคะ Love you Wish you the best อีตันไม่ได้มันร้ายกับหน้ากูเลยนะ
กิ้งก่า
โอ้ยลืมอ่ะ คุณแม่ค่ะรักคุณแม่นะคะกิ้งก่า
Happy Birthday แม่
แม่ Happy Birthday นะคะแต่ปลาเนี่ย คนเดียวแล้วครับ
เร็วเร็วเร็วไล่ไปเร็ว birthday แม่
เอากล้องค่ะคุณแม่
อวยพรคุณแม่หน่อยเร็วอวยพรคุณแม่เลย
Happy Birthday คุณแม่
เอาผักใส่
กิ้งก่า
เร็ว
มืดมากเลย
Happy Birthday ค่ะแม่กิ้งก่า
แม่กูเป็นคนเข้าใจแม่กูเป็นกิ้งก่า
เออว่ะ
อะไรคือกิ้งก่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เอลบี
เป็นกระแส
พี่บีอวยพรก่อนแล้วพี่บีอวยพรคุณแม่หน่อยเร็ว
อุ้ยไม่ตั้งตัวเลยอ่ะ
ไม่ต้องตั้งตัวเอาเลย
ดูสวยอ่ะ ต้องทำแบบพี่บีอ่ะ
ขอให้คุณแม่มีความสุขมาก
ต้องทำต้องทำแบบพี่บีดูสวย
รักลูกๆทุกคน
ไปโทรศัพท์ไปแล้วค่ะ
ใครรักมากด่ามากนะรักมากด่ามากใครรักมากด่ามากนะอะไรไว้พอเติ้ลค่ะปรุงให้หน่อยปรุงให้หน่อย
แม่ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy Birthday วันนี้แม่น่ารักมากเลย
ใช่แน่วันนี้ธีมคาดผมนะคะ
ไม่รู้ธีมอะไร
Happy Birthday ขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวย
แย่งซีนแม่อีฟมาแย่งซีนแม่
ทำไมอ่ะ
อะไรอีไหน
อีฟไหน
ก่อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแม่ก่อนถ่ายคู่กับแม่แป๊บนึง
โอเคค่ะ ตอนนี้แบบแขกมางานเยอะมากค่ะ แบบมาโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ
เฮ้ยได้เอานิ้วมาจิ้มตูดกู
อะไร
เติ้ลปรุงหม้อใหม่
เลื่อนใหญ่แล้วอีกตูดอีกแก้มก้นกู
เอาไข่มาใส่
ซีให้ขี้มาไม่หาย
เร็วเร็วแม่บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
Happy Birthday ยัง
Happy Birthday
เฮ้ยวันเกิดแม่
ไม่แม่กันอีกสี่อีกสอง
วันนี้วันเกิดแม่จอยด้วยแม่จอยด้วยแม่เกิด
คุณแม่จอยด้วยค่ะ
เร็วให้แม่จอยเป็นคน
Happy Birthday ค่ะพี่ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ห้าสิบแล้ว ห้าสิบแล้ว
หวยออกห้าสิบด้วย
ไม่กินปลา
ปลาค่ะตะละเมนนี่รสกว่าปลาค่ะ ไก่ค่ะเจ๊ไก่ค่ะ
ไม่มีเลิศกว่าไก่
นี่อันนี้ไก่ อันนี้ไก่นะคะ อ่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะ
อวยพรหน่อยเร็วอ่ะอวยพรแม่หน่อยเร็ว ตรงปะเนี่ยอวยพรก่อนเร็วอวยพรแม่ Happy Birthday
อวยพรแม่ตรงนู้นนี่มาอวยพรอะไรในกล้องแม่อยู่นี่
ให้แม่ดู
อัดไว้ไงให้แม่ดู
เออ ให้แม่มีความสุขเออ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ
เออโอเคโอเคค่ะเอามึงล่ะ อะไรเต้นบอยบอยเช็คแฟนมึงดิต้นโอ้ยอวยพรแม่หน่อยหัวเราะ
นี่นิเทศจริงปะเนี่ย
โอเคค่ะ ก็ Happy birthday แม่นะคะ
เด็กนิเทศต้องไม่กลัวกล้องนะ
อ่าแม่ปิดท้ายบ๊ายบายหน่อยสิเจ้าภาพ เต้นโชว์เลยเต้นเต้นอย่างเงี้ย
แบงค์รีบอัพด่วนเลย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
มั่ว